สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาดูสูตร ลาวนะคะเนาะสูตรที่2นะคะเนาะ ผลออกนะคะ6 9 4นะคะข้างล่าง7 6นะคะเนาะ อ่ะแอดให้เน้นที่9นะคะวันนี้มานะคะส่วน1ไม่มานะคะเนาะวันนี้เข้าที่9กันนะคะชุดเด่นเนาะ ในสูตรเด่น9ของแอดนะคะมีอยู่ที่98 99 93และ95แอดเลือก93ให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ มาออก94กันนะคะเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ วันนี้เรา เฉียดกันไป1แต้มนะคะกับสูตรลาวที่2นะคะ ส่วนล่าง76ไม่มีนะคะเนาะ วันนี้เฉียดบนกันไปนะคะเนาะมีแค่93กับ95นะคะ ไม่มี94ขออภัยนะคะเนาะขออภัยจริงๆเรามาเริ่มกันนะคะในงวดนี้กันเลย ขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ อ่ะ มาเริ่มงวดใหม่กันนะคะในวันที่28เนาะมาเจอกันนะคะในชุดนี้นะ อ่ะ ชุดแรกวันนี้นะคะ มาเลยนะคะ3 4 5 6นะคะเนาะ ขออภัยนะคะ อ่ะ ติด3ติด4ติด5ติด6นะคะ ชุดแรกนะคะ33นะคะ34นะคะ38นะคะ และ30นะคะ ชุดต่อมานะคะ43นะคะ44นะคะ48นะคะ และ40นะคะโซนต่อมานะคะ53นะคะ54นะคะ58นะคะและ50นะคะโซนต่อมานะคะ34อ่ะ63นะคะ64นะคะ68และ60นะคะเนาะ อ่ะ วันนี้จะ เลขนะคะดูสวยๆอยู่หน่อยนึงนะคะเนาะ อ่ะ มาดูชุดเด่นกันนะคะ อ่ะเด่นนะคะวันนี้ ทรงนะคะ เด่นจะมีอยู่4 5 6นะคะ4 5 6ขอเน้น4นะคะ และ6นะคะเนาะอ่ะ เน้น4ลอง6นะคะวันนี้ สีแรกนะคะ ในสูตรนะจะมีอยู่43นะคะ44 48นะคะและ40นะคะเนาะ โซน6 6 3 6 4 6 8และ60นะคะ หมดนะคะ อ่ะนะคะเนาะเดี๋ยวแอดไปซื้อใหม่ อ่ะในโซนเด่น4จะมีอยู่4 3 4 4 4 8และ40แอดขอเลือก48นะคะ เนาะ ส่วนเพิ่มขอเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มเป็น93นะคะ94 95นะคะแล้วก็ อ่ะมีประมาณนี้นะคะเนาะ ขอเพิ่มที่93และ95นะคะเนาะ อ่ะ ในโซนเด่นแอดเลือกที่68นะคะ และ93 95นะคะ1 2 3 4วันนี้นะคะเนาะ อ่ะ4ชุดกันไปนะคะเนาะ วันนี้นะคะกับสูตรลาวที่2เนาะมาดูลาว3ต่อนะคะ อ่ะก็น่าเสียดายนะคะเนาะเราพลาดกันไปนะคะ เนาะ6 9 4นะคะ7 6นะคะ แอดเลือกเด่นรอง4เนาะ นะคะ ส่วน3ไม่มานะคะในโซนที่ติด4นะก็จะมี4 1 4 2 4 3 4 4นะคะเนาะ แอดไม่มีนะคะวันนี้หลุดนะคะสูตร3หลุดเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะมาเริ่มใหม่กันเนาะในวันนี้นะคะ อ่ะเด่นรองนะคะ มาดูชุดแรกนะคะ8 9 0 1นะคะเนาะติด8ติด9ติด0ติด1มาดูชุดแรกของ8นะคะ8ชุดแรกนะคะก็คือ8 6 8 7นะคะ88และ89นะคะส่วนต่อมานะคะ96นะคะ97 98 99นะคะ93และ95นะคะเนาะโซน0นะคะ06 07 08 09 นะคะ โซน 1 16 17 18 และ 19 นะคะอ่ะ แอดคำนวณสูตรนี้นะคะ ในสูตรที่ลาว3เนาะค่ะเนาะ อ่ะ จะเด่นอยู่ที่ 7 8 และ 9 นะคะ โซน 7 8 9 นะคะเนาะอ่ะ โซนที่น่าจะมานะคะเนาะ ขอเลือกโซน 7 นะคะ ก็จะมีอยู่ 78 79 70 71 นะคะเนาะ และโซน 9 นะคะเนาะ โซน 9 แอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ คือ 86 นะคะ อ่ะ โซน 9 ก็จะมีอยู่ 96 98 99 93 และ 95 นะคะ ที่แอด เพิ่มไปนะคะเนาะ แอดขอเลือกอยู่ที่ 86 นะคะ 68 นะคะ 6886 แล้วก็ 7887 นะคะ และก็ 93 และ 95 นะคะเนาะ 1 2 3 4 นะคะเนาะวันนี้ ส่วนโซน 7 เนาะ อ่ะ ติด 79 ไปนิดนึงนะคะ วันนี้ ลาวสูตร 2 และสูตร 3 นะคะ เลือกครบแล้วนะคะเนาะ ถ้าชอบนะคะเนาะ คิดไว้ว่านะคะ น่าจะมาโซนติด 6 นะคะ วันนี้เนาะ มีอ่ะโซนติด 7 นะคะ ขออภัย นะคะ น่าจะมาติด 7 นะคะ และ 9 เนาะ อ่ะ มั่นใจไว้อยู่นะคะเนาะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะก็จะได้รับชมกัน มันก็นะคะ เฮงๆรวยๆกันนะคะเปรี้ยงๆนะคะวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะ